อ่ะสวัสดีครับผมมาลองลำโพง soundbar YAMAHA นะครับ เป็นรุ่น YSP 1000 นะครับนี่ฮะดอกเยอะมากนะ
ตัวก็เชยหนักหนา
นี่นะฮะตัวท็อปนะฮะตัวนี้
ดูหน้าดูตาก็มีแต่โครงต่อให้ตะโกนเธอก็ไม่มา
นี่นะฮะตอนนี้ลองเอ่ออนาล็อกนะครับเป็นสายอาร์ ซี เอสาย optical สาย coaxial นะครับผมนี่นะฮะ
เธอขี่รถเก๋งร้องเพลงฟ้า
อ่ะขออนุญาตฝากร้านนะครับไลน์เฟซบุ๊กนะฮะช่องทางการติดต่อครับ
รัง ฉันจนทนนั่งและนั่งขายยา
ร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นร้านทุกวันศุกร์นะครับผม
เจ้าจึงเปลี่ยนทางห่างเห
นะฮะสภาพสวยเลยนะครับ
ไปทุ่มใจเทซีเนรามาลืมคนบ้านนาลืมนั่งตะลุง
อันนี้ก็จะเป็นนัก รีโมทของเขานะครับผม รีโมทก็ลดเสียงนะฮะเพิ่มเสียงใช้งานได้ปกตินะฮะ
เธอเด่นเลยเห็นฉันเป็นคนโง่ไปควงจิโกแล้วลืม
นี่นะฮะแล้วก็ปรับโหมดได้ด้วย นะฮะ นี่นะฮะห้า beam นะฮะนี่นะฮะ S Stereo สาม
ลืม ยา
beam สาม beam นะฮะ
จะฟุ้ง
แล้วก็สเตอร์นะฮะ
ลูกทุ่งอย่ายิ่งเกิน
แล้วแต่เราจะเลือกโหมดนะครับผม
ไป ไปเด่นไปดังก็ช่างขอ
อ่า อันนี้คือช่องดี วี ดี เอ ยู เอ็กซ์ คือ Optical นะฮะ
หรือเป็นด็อกเตอร์ก็ไม่สม
นี่นะฮะ อันนี้ช่องวิดีโอนะฮะช่องทีวี Optical นะฮะ
หมดสิ้นความสาวเก่า
ดี วี ดี เนี่ยเป็นช่อง coax นะฮะเอ
นวลก็คงไปเป็นไม่ได้
ยู เอ็กซ์ ก็คือเป็น R
ต้องไปเป็นไก่ตา
RCA นะฮะ
ฟ้า
อ่าเสียงดีมากนะฮะ เปิดปิดเครื่องใช้งานได้ปกตินะฮะอันนี้ปิดเครื่องอ่ะเปิดเครื่องอ่ะเปิดเครื่องใหม่ปึ๊บนี่นะฮะเสียงดีมากๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังครับ
ฉันขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนา
นี่นะฮะ ด้านหลังเนี่ยนะที่ผมลอง coax นะฮะ optical แล้วก็สายอาร์
ฉันคนบ้านป่า
ซี เอ นะครับผม
ตาเหมือนโจ
อ่าเนี่ยนะฮะ
แต่งตัวก็เชยหนักหนา
สภาพสวยเลยนะครับด้านหลังนะฮะ
ดูหน้าดูตาก็มีแต่โครงต่อให้ตะโกนเธอก็ไม่มา
อ่าดอกเยอะมากๆนะฮะ
เธอขี่รถเก๋งร้องเพลงฟ้ารัง ฉันจนทนนั่งและนั่งขายยา
โอเคครับผมสวยมากเสียงดีมากครับผมขอบคุณมากครับ
เจ้าจึงเปลี่ยนทาง